สวัสดีครับ วันนี้ดอมได้มาร่วมงานครบรอบ สิบเอ็ด ปีของบริษัท BONSONG ครับ ซึ่งบอกเลยครับว่างานนี้จัดใหญ่มากครับ และยังเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัท BONSONG นั่นก็คือ Filler Flore นำเข้าจากเกาหลีครับ คุณภาพเทียบเท่ากับแบรนด์ยุโรป มีหลากหลายสูตรให้เลือกใช้ ได้ตรงจุดตั้งแต่ใต้ตาร่องแก้มคางปาก และในงานนี้ครับยังรวมคุณหมอชื่อดังคลินิกชั้นนำทั่วประเทศที่มาร่วมงาน และเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Filler Flore และมั่นใจได้เลยครับว่าสินค้ามีคุณภาพแน่นอนครับ และอีกทั้งครับยังมีดาราชื่อดังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้า ไม่ว่าจะเป็นคุณนัทมิเลีย ยาย่าหญิง ลฐาน นาตาลี เกโปวา และคนอื่นๆอีกมากมายครับ และในงานครับยังมีสินค้าภายใต้แบรนด์บริษัท BONSONG ครับมาจัดบูธกิจกรรมอีกด้วยครับ และช่วงดึกครับยังมีมินิคอนเสิร์ตครับจากนักร้องนักแสดงชื่อดังสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปดูคอนเสิร์ตก่อนนะครับ บ๊ายบาย